ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราสำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและยานพาหนะทางทหารระดับโลก วันนี้คุณจะได้พบกับรีวิวสุดพิเศษของเฮลิคอปเตอร์ขนส่งหนักระดับตำนานอย่าง สองพันยี่สิบหก ซี เอช สี่สิบเจ็ด Chinook รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกอัปเกรดความสามารถรอบด้าน พร้อมพาคุณบินทะลุขีดจำกัดเดิมขององค์การขนส่งทางอากาศในยุคดิจิทัล ซี เอช สี่สิบเจ็ด Chinook สองพันยี่สิบหก เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบแทนดัมโรเตอร์ที่พัฒนาโดย Boeing ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ด้านความแข็งแกร่งและความสามารถในการบรรทุกของรุ่นก่อนๆแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือระบบดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ ทั้งการควบคุมการบินผ่านหน้าจอสัมผัส ระบบนำทางดาวเทียมความละเอียดสูง และการซิงค์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก สิ่งใหม่ที่โดดเด่นที่สุดคือการปรับปรุงเครื่องยนต์ Honeywell ที ห้าสิบห้า จี เอ เจ็ดหนึ่งสี่ ซี ที่ให้กำลังเพิ่มขึ้น และสามารถรองรับการใช้งานในสภาพอากาศที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิม พร้อมระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่น ประสิทธิภาพในการบินดีขึ้นใช้เชื้อเพลิงน้อยลงต่อระยะทาง และให้ค่าประหยัดพลังงานที่ดีกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ในเรื่องภายในเครื่องบินลำนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งภารกิจทหารและพลเรือน ด้วยห้องโดยสารที่ยืดหยุ่นสามารถบรรทุกทั้งคน สินค้าหรือยานพาหนะขนาดเล็กได้ระบบปรับอากาศใหม่ช่วยให้การบินยาวนานสบายยิ่งขึ้น มีจอแสดงผลและระบบสื่อสารที่รองรับทั้งเครือข่ายภาคพื้นและดาวเทียม เสริมด้วยระบบรักษาความปลอดภัยอัตโนมัติ เช่นระบบป้องกันการชนระบบตรวจจับวัตถุและการช่วยเหลือฉุกเฉินแบบครบวงจร สุดท้ายนี้ ซี เอช สี่สิบเจ็ด Chinook สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับการขนส่งทางอากาศที่เชื่อถือได้ ด้วยความแข็งแกร่งทนทานและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคอนาคต หากคุณคือคนหนึ่งที่รักในนวัตกรรมการบิน นี่คือเฮลิคอปเตอร์ที่ไม่ควรพลาด ติดตามเราเพื่อชมรีวิวล้ำๆแบบนี้อีกมากมายในคลิปถัดไปสวัสดีครับ